สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าวันนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อาจารย์ใดสำนักใดที่พ่อแม่พี่น้องขอมายายไพศรีกับพยายามหาลงให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ค่ะ คันใดมากก็สิฟ้าวลงให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะจ้าเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เลขพระโต้งอีกแล้วเมื่อวานเลขฝันเนาะพี่น้องมาเบิ่งเลขเพิ่นให้บานเพิ่นเขียนให้ เพิ่นคักๆเลยเนาะจ้าพี่น้องพระโต้งเพิ่นบอกว่าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์และหนึ่งห้าว่าซั่นข้างล่างเจ็ดศูนย์หรือศูนย์เจ็ดว่าซั่นจากข้างล่างแนวทางของพระโต้งเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามเลขพระโต้งอยู่ก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางเลยเลขพระโต้งจะออกมาหลายแบบหลายชุดเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาไว้เบิ่งเป็นแนวทางไว้ก็ได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่งมาว่าอาจารย์ระเบียงทองว่าซั่นจ้ารัฐบาลเนาะสายวิ่งว่าซั่นอาจารย์ระเบียงทองเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็วิ่งเจ็ดบนวิ่งหาล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะก็ พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์สละวุฒิว่าซั่นจ้าหนึ่งสิงหาเนาะเพิ่นบอกว่าบนว่าซั่น เจ็ดเก้าห้าว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็เจ็ดห้าเก้าห้าเก้าเจ็ดว่าซั่นพี่น้องข้างล่างว่าซั่นสามแปดและสามเก้าว่าซั่นเพิ่นก็สิเด่นตก วงกลมไว้เป็นตัววงกลมสีแดงๆไว้เนาะจ้ะตัวใดคือตัวเด่นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะข้างล่างสามแปดข้างบนเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้หวยชุมแพว่าซั่นจ้ามาเบิ่งสองตัวสามตัวเพิ่นแยกออกมาให้เนาะพี่น้องสองเจ็ดสองเก้าเก้าเจ็ดว่าซั่นสามตัวเพิ่นก็เก้าสองเจ็ด เพิ่นก็ให้เน้นให้สองเจ็ดกับสองเก้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามหวยชุมแพอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของเงินไหลมาล่างว่าซั่นข้างบนลงให้แล้วเนาะพี่พี่น้องก็เหลือแต่ข้างล่างงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้มาสองกับเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเข้าเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องออกเจ็ดศูนย์เนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์กับห้ามาตัวใดตัวหนึ่งล่างว่าซั่นของเงินไหลมาล่างเพิ่นก็สิบ่ค่อยพลาดปานใดเนาะจ้าเนาะค่ะผู้ใดมาก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ดับบนดับล่างว่าซั่นของญาติทิพย์เนาะจ้าพี่น้องดับบนงวดที่แล้วดับหาเอาบ่อยู่จ้างวดที่น้องเพิ่นบอกว่าไม่ผ่านจ้าว่าซั่นแอดญาติทิพย์เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่างวดนี้ตามต่อว่าซั่นดับสี่ข้างเทิงว่าซั่นจ้าดับล่างงวดที่แล้วดับล่างงวดที่แล้วดับศูนย์ว่าซั่นดับศูนย์ก็บ่ผ่านเด้งวดที่แล้วออกเจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งต่องวดนี้เลยเนาะจ้ะดับบนหกดับบนสี่ดับล่างหกว่าซั่นจากแนวทางดับบนดับล่าง วี ไอ พี ของแอดยาทิพย์เนาะจ้ะพี่น้องงวดที่แล้วบ่ผ่านทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดหมาน้อยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามักส่วนโตเด้อว่าซั่นนักๆแข็งๆล่างเจ็ดสี่ตัวเดียวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของแอดหมาน้อยค่อยรักเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้บนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสรุปบนว่าซั่นเน้นๆก็คือห้าหนึ่งหกสองว่าซั่นจ้าตัวกันก็คือหกหนึ่งกับห้าสองใจมักกะจัดไปโลดว่าซั่นแอดหมาน้อยค่อยรักเพิ่นว่าเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดแมงปอว่าจันจ้าหนึ่งสิงหาเนาะจ้าเนาะมาและเด้อจ้าบนว่าซั่นเพิ่นก็ให้มาห้าศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม สามเก้าห้า หนึ่งเก้าห้า หนึ่งแปดสี่และหนึ่งแปดห้าเนาะพี่น้องบนล่างเพิ่นก็ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ สามห้า หนึ่งห้า เก้าห้า หนึ่งแปด สี่แปดและห้าแปดตัวใดตัวเด่นเพิ่นก็สิเป็นดอกจันไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะดอกจันแบบนี้เนาะจ้ะเนาะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาหรือไว้เทียบกับอาจารย์สำนักอื่นๆได้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขมหาเฮงว่าซั่นจ้าเพิ่นบ่เข้าเนาะงวดที่แล้วก็เลยบ่เอามาเทียบให้เบิ่งค่ะอันใดยายไพศรีมาเทียบให้เบิ่งก็แสดงว่าเพิ่นเข้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะหนึ่งสิงหาว่าซั่นเพิ่นให้มาหนึ่งเจ็ดกับสองหกว่าซั่นจ้าจากแนวทางของเลขมหาเฮงเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์พี่ว่าซั่นจ้าอาจารย์พี่เพิ่นบอกว่าแนวทางบนว่าซั่นเนาะพี่น้องแนวทางบนเพิ่นก็ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งสี่ ห้าสองศูนย์และห้าสองสี่ว่าซั่นจ้าพี่น้องล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแนวทางล่างเพิ่นก็สองแปด สามแปด สองห้าและสามห้าว่าซั่นจ้าแนวทางบนล่างของอาจารย์พี่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่าแปดสองว่าซั่นวิ่งสองล้านวิ่งสองล่างสองล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าถ้าสองล่างก็สิเป็นแปดสอง หนึ่งสองหรือสองสองไปจั่งซี้ก็ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งสายทหารว่าซั่นวิ่งสายทหารใบแรกมาแบบนี้แหละพี่น้องให้เจ็ดมาเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเนาะพี่น้องเขาเขาเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้เลยจ้าหนึ่งสิงหาสายทหารเพิ่นให้อิหยังมาเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสิงหาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าวิ่งศูนย์มาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าโชคดีจงเป็นของทุกท่านเด้อว่าซั่นวิ่งสายทหารหนึ่งสิงหาเนาะจ้าเนาะผู้ใดรอเพิ่นหรือว่าติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของ คนโคราชเนาะจ้าพี่น้องเนาะเด่นเพิ่นว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า ศูนย์หนึ่งสองมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าก็เข้าสองหลักสิบเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น หน่วยสิบบนว่าซั่นจ้าหนึ่งสองสามมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นหาอิหยังใส่อีกเนาะว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของคนโคราชเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าของอาจารย์กรมเกียรตินุชว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะแนวทางของอาจารย์กรมเกียรตินุช วิ่งล่างสองว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะลงวันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจับสองตัวมาให้พร้อมจ้าเพิ่นก็ให้มาสี่สองเก้าสองแปดสองและห้าสองว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์กรมเกียรตินุติเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งบนร้อยสิบหน่วยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าของ เอส เค อี เนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้มาสองกับหกมาตัวใดตัวหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนว่าซั่นเขาสองหลักสิบเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าหกกับศูนย์ว่าซั่นจ้าพี่น้องมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นผู้ใดมักหรือว่าติดตาม เอส เค อี อยู่กับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่าแนวทางบนว่าซั่นจ้าเนาะงวดที่แล้วแนวทางบนเพิ่นก็ให้มา สี่กับหนึ่งบ่เข้าว่าซั่นจ้ามาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะพี่น้องหนึ่งสิงหาเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะงวดนี้แนวทางบนว่าซั่นจ้าเด่นบนเพิ่นให้สองกับสามว่าซั่นจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางใดผู้ใดรอเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางล่างเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องปิดทางด้วยปิด คลิปด้วยแนวทางล่างเพิ่นเนาะจ้าเนาะเด่นล่างว่าซั่นจ้างวดที่แล้วก็ให้แปดกับเก้าบ่เข้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นให้แปดกับเก้าคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องกะผู้ใดรอเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเพิ่นกะยายแพทย์ศรีสิเอิ้นเพิ่นใส่หน้ากากเนาะจ้าพี่น้องเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายแพทย์ศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้โชคดีอยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภเนาะจ้าเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายแพทย์ศรีเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า